โอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยชัดเลยค่ะ เปลี่ยนแว่นใหม่ไฉไลก้าวไกลกว่าเดิม ต้องที่นี่ พิกัดแว่นท็อปเจริญ สาขาสหไทยพลาซ่านครศรีธรรมราช
แว่นท็อปเจริญ สาขาสหไทยพลาซ่านครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ วันนี้เองค่ะเรามีตัวโปรโมชั่นสุดพิเศษเอาอกเอาใจสำหรับใครที่อยากได้ตัวงานแว่นกับแคมเปญสุดพิเศษค่ะนำมามอบให้ถูกไม่เกรงใจใคร เช็ค price ถูกชัวร์
ยอมรับเลยค่ะว่าประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา พนักงานดูแล take care ดีมากๆ จริงๆวันนี้ตั้งใจมาดูตัวงานแว่นที่ถนอมดวงตา เพราะว่าเป็นคนที่ต้องใช้โซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะ แต่มีโอกาสมาแล้ว พนักงานเองค่ะก็เต็มใจให้บริการ แอบลองแว่นหลายรุ่นเลย ไงคะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกต้องเจอนี่เลย เอ็ม ซี แหวนค่ะ ขอไปวัดสายตานิดนึงนะคะ ก่อนทำการวัดสายตา มีการเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ สำหรับการวัดเองก็เป็นการวัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เป็นมาตรฐานสากลของทางท็อปเจริญ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ทีมงานพร้อมแนะนำในทุกขั้นตอนของการวัด หลังจากนั้นก็มีการชี้แจงเรื่องของตัวงานเลนส์ ตัวกรอบต่างๆนะคะ พาไปยนโฉมรูปแบบงานแว่นในแต่ละโซนนิ่งกันต่อ ทั้งตัวแว่นจะเป็นตัวแว่นสายตา แว่นกันแดด โอ้โห ที่นี่เองเป็นอีกหนึ่งศูนย์ค่ะที่มีสินค้าให้เลือกค่อนข้างเยอะ ท่านใดมองหาตัวคอนแทคเลนส์จะเป็นคอนแทคเลนส์สายตาหรือแฟชั่น ก็มีให้บริการด้วย สำหรับสาขานี้เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เปิดบริการทุกวันค่ะ พนักงานสวยน่ารักไหมคะ บริการดีด้วยนะ ยิ่งช่วงนี้มีดีลสุดปัง ถูกไม่เกรงใจใคร เช็ค price ถูกชัวร์ค่ะ ราคา special มากๆ
เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาแว่นค่ะ จะเป็นตัวแว่นสายตางานคอนแทคเลนส์นะคะ ตัวแว่นกันแดดแฟชั่นต่างๆ อย่าลืมค่ะเลือกซื้อกันได้แนะนำเลยที่นี่ท็อปเจริญ สาขาสหไทยพลาซ่านครศรีธรรมราชค่ะ